เห็นว่ามีละครติดต่อแต่ต้อง cancel อะไร
อ่ามีบ้างเล็กๆน้อยๆครับเป็น ละครบ้างมีละครเวทีบ้างมีหนังบ้างแต่ว่าอ่าปีนี้จะต้องทำอัลบั้มเดี่ยวให้เสร็จแล้วอย่างที่ทุกคนถ้าติดตามผลงานผมนะครับก็จะรู้ว่าแบบผมผมส่วนใหญ่จะแต่งเอง produce เองอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็พยายามที่จะกระจายงานให้คนอื่นที่เก่งๆที่เราชื่นชอบมา produce ด้วยแต่ว่าก็ความรับผิดชอบหลักๆก็อยู่ที่ผมนะฮะก็เลยเลยต้อง รีบปั่นอัลบั้มให้เสร็จเพื่อที่จะทำคอนเสิร์ตกลางปีนี้ครับคอนเสิร์ตเดี่ยวครับ
กับงานละครคือได้ลองใน Club Friday หรืออะไรเงี้ยติดใจไหมคะการแสดง
ผมชอบมากนะตอนที่ผมเล่น Club Friday เพราะว่า ภูมิกับน่ารักทั้งพี่ชอตพี่เอสอะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างใจดีครับผมเราทำงานสบายมาก
ค่ะ
แล้วก็บทอะไรเงี้ยผมก็ไม่ได้ท่องเป๊ะมากเพราะแบบว่าคือแบบเอาให้เป็นแบบ feel แบบ เรารู้สึกว่ายังไงที่ที่เป็นผู้ชายที่น่ารักที่อบอุ่นเขาควรจะพูดกับแฟนอะไรเงี้ยบางทีเราก็ใส่ใส่เพิ่มไปพี่เขาก็โอเค แล้วก็เลย ฮะ
มีโอกาสจะได้เห็นอีกไหมคะสำหรับการแสดงคล่องหรือยังของพี่ตู่
ยังไม่คล่องขนาดนั้นนะครับผมว่าทุกอันที่ผมไปเล่นมันเหมือนผมก็ เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมตลอดหรือบางทีเรียนแล้วลืมไปแล้วก็กลับมาจำใหม่อะไรเงี้ยครับผมมันมัน ยังไม่เก่งขนาดนั้นนะครับ
ใน Club Friday นี้พี่ตู่เล่นตอนอะไรครับไม่ร่วม
ตอนรักเธอรักเขาและรักของเราครับเอ่อเป็นเล่นเป็นสามีของของก้อย
อืม
ราชวินใช่
ติดใจไหมคะกับงาน
อ่า <laughs> ก็ก็ชอบนะแต่ว่าผมว่าผมชอบมากที่สุดคือละครเวทีละครเพลงเอ่อเขาเรียกว่าอะไร musical
ค่ะ
อ่า มันได้ร้องเพลงด้วยแล้วมันก็ยังมี feel ที่เหมือนเราเป็นนักร้องอยู่อะครับเราอยู่บนเวทีแล้ว เราเล่นเราอะไรเงี้ยแล้วมันมันมันได้พลังงานจากคนดูแต่ว่า อยู่หน้ากล้องแล้วผมเขิน
<laughs> จะมีโอกาสได้เห็นไหมคะสำหรับละครเวที
แสดงว่า
อ่า ยังไม่แน่ครับมีติดต่อมาเหมือนกันครับแต่ว่ายังไม่แน่ใจว่ามันซ้อมกันนานนะครับ
เรียกว่าปีนี้งดรับงานแสดงทั้งหมดเลยหรือเปล่าคะพี่ตู่
ก็จริงๆตอนนี้ครับยังไม่ไม่ได้รับอะไรครับแต่ว่าก็ถ้าหลังจากคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองอะครับถ้าถ้ามีโอกาสอะไรที่ ที่ น่าสนใจก็ก็ยัง
แล้วคอนเสิร์ตเตรียมตัวไปถึงไหนแล้วคะ
คอนเสิร์ตยังไม่ถึงไหนเลยครับครับผมเหมือนมันจะ เอ่อนานนะเดือนหกแต่ว่าเดือนหกวันที่ยี่สิบแปดผมว่าอีกแป๊บเดียวก็มาถึงแต่ว่าก็เนี่ยฮะก็ก็ หลักๆแล้วถ้าอัลบั้มเสร็จ เราก็จะมีมี อะไรที่ชัดเจนขึ้นกับคอนเสิร์ตด้วยครับ
เห็นว่ามีงานเพลงออกใหม่ด้วยใช่ไหมคะที่ featuring กับใครนะ
กับกับพี่อุ๋ยครับพี่อุ๋ย Buddha Bless ใช่ครับเพิ่งปล่อย
พี่อุ๋ย
เอ็ม วี ออกมาเลยครับก็ ชื่อเพลงว่าเพื่อนกันทุกทีครับขอบคุณมากครับ ช่วยโปรโมทฮะก็เพิ่งปล่อย เอ็ม วี ออกมาได้สองวันเองผมเองยังไม่ได้โพสอะไรโปรโมทเลยก็ฝากด้วยแล้วกันครับ search เข้าไปใน Love is Channel นะครับผมเพื่อนกันทุกทีใน YouTube ครับครับ
คอนเสิร์ตใหญ่
เพลงเพลงเพราะครับ
คอนเสิร์ตใหญ่กลางปีนี้จะมีความพิเศษยังไงบ้างคะพี่ตู่
พิเศษเพราะว่าผมไม่เคยมีเลยครับผมร้องเพลงอยู่กับค่ายพี่บอยมาได้ประมาณเก้าปีเกือบเกือบเก้าปีแล้วครับนี่เป็นครั้งแรกที่ที่ มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของตัวเองครับแล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันแฟนเพลงที่แบบว่าอยู่ต่างจังหวัดบ้างหรืออะไรที่หรือว่าใครที่ไม่แบบไม่ได้ไปตามอีเวนต์ตามอะไรเงี้ยผมว่าก็เป็นโอกาสที่เขาจะได้มาดูโชว์ผมได้มาทำความรู้จักกันคอนเสิร์ตมัน ใหญ่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาด Impact ขนาดเป็นหมื่นขนาดนะครับจุอยู่ประมาณแค่แค่สี่พันคนซึ่งก็เยอะมากแล้วสำหรับผมแต่ว่าผมว่ามันยังพอได้ได้ใกล้ชิดกับคนดูประมาณหนึ่งนะครับ
อืม
ทั้งร้องทั้งเต้นนี่เต็มเต็มที่เลยไหมคะ
อ่ามีครับมีมีคิดไว้ครับคงไม่ได้เต้นเป็นเป็นศิลปินเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ไม่ใช่ทางเท่าไหร่ครับอ่าแต่ว่าอ่าปกติแล้วจะพยายามบังคับให้น้องในวงเขาเต้นกันด้วย
อืม
เต้นกันเป็นหมู่มวลอะไรอย่างเงี้ยสนุกดี
อย่างนี้เรียกว่าต้องขนเพลงตั้งแต่อัลบั้มแรกจนปัจจุบันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอัลบั้มคนอื่นด้วยอะไรด้วยครับ
แบบนี้นี่คิด guest รับเชิญไว้หรือยังคะพี่ตู่คะในใจอะไรเงี้ยจะเชิญพี่บอยมาด้วยไหมหรือว่า
อืม จริงๆอยากเชิญแต่ว่าว่าเดี๋ยวต้องลองดูกันเพราะว่าคอนเสิร์ตทุกอันเนี่ย คือคือพี่บอยยังไงต้องมาดูอยู่แล้วหรือว่ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วแต่ว่าคอนเสิร์ตพวกเราทุกอันมีพี่บอยมี
อืม
มีพี่นพมีอะไรเงี้ยกลัวว่าถ้า มันเป็น format เดิมคนจะแบบเบื่อกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็มีมีคิด guest อ๋อเขาจะให้ผมไปร้องเพลงอะไร เขาคิดคิด guest เอาไว้อยู่ครับว่าว่าจะน่าจะมีแบบช่วงที่มีดีจงดีเจอะไรเงี้ยในหัวผมคิดไว้ว่าจะมี part ให้คนเขาสนุกกัน
อืม
ครับผม
คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตใหญ่มีกลางปีแล้วแล้วอัลบั้มเดี่ยวนี้จะ
ยี่สิบแปดนะยี่สิบแปดมิถุนายนครับ
แล้วอัลบั้มเต็มอะครับจะประมาณเดือนไหน
อ่าอัลบั้มเต็มน่าจะออกก่อนสักเดือนกว่าๆครับ ครับผมก็ ครับ
แนวเพลงยังคงเดิมใช่ไหมครับ
คงเดิมครับแต่ว่าอ่าตอนนี้มีคุย มีคุยเพิ่มเติม เพลงต่อไปที่อยากจะทำมีพี่ก้อครับ
อืม
ซึ่งคุยกันมา นานแล้วแต่ยังไม่เคยได้ร่วมงานกันสักทีก็อยากให้พี่ก้อมาช่วย produce ให้สักเพลงหนึ่ง
ก็คือทำเองทั้งหมดใช่ไหมครับ
อ่าก็ก็คงมีส่วนร่วมแต่งแต่ว่าถ้าถ้าเพลงเพลงบางเพลงก็ให้ใคร produce ก็อาจจะยกหน้าที่ให้เขาเลยเพราะว่าผมก็อยาก